Day เจ็ดไปเจาะเลือดเองจ้ะโรงพยาบาลสายไหมใกล้บ้านอยู่หลังบ้านเลย ไปเจาะเลือดเพราะว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยฮอร์โมนเราก็ขึ้นจาก day ห้าหมายถึงว่าเราเห็นว่าขีดมันเข้มขึ้นเนาะ day ห้า day หก day เจ็ดก็อยากจะรู้ว่าน้อง strong ดีไหมสาเหตุที่ไปเจาะก่อนล่วงหน้าเป็นเพราะมีความกังวลอยู่หนึ่งจุด คือจุดของโปรเจสเตอโรน คือก่อนที่ครูก้อยจะใส่ตัวอ่อนครั้งนี้ครูก้อยมีปัญหาโปรเจสเตอโรนต่ำกว่าเกณฑ์ก่อนใส่เล็กน้อย ซึ่งการใส่ตัวอ่อนเมื่อ หก เดือนก่อนไม่เป็น แต่ครั้งนี้โปรเจสเตอโรนตกเล็กน้อย คือโปรเจสเตอโรนคือฮอร์โมนที่ support การตั้งครรภ์ที่จะทำให้ผนังมดลูกฟูและหนาตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าคนที่โปรเจสเตอโรนต่ำหรือว่าโปรเจสเตอโรนบกพร่องก็จะเกิดเป็นการมีเลือดออกมา หรือว่าเกิดเป็นภาวะแท้งคุกคามนะคะ ซึ่งโปรเจสเตอโรนเนี่ยวันใส่ตัวอ่อนเนี่ยควรจะเกิน สิบ แต่ของครูก้อยเจาะมาได้ประมาณ แปดจุดห้า ก็คือต่ำกว่าเกณฑ์นิดหน่อย แต่คุณหมอก็ไม่ได้กังวลมาก เพราะว่าเรามีการเสริมโปรเจสเตอโรนอยู่แล้ว คือด้วยยากินแล้วก็ยาสอดนะคะ ยากินยาสอดที่คุณแม่ทำเด็กหลอดแก้วรู้จักกันดีนะคะ ยากินก็คือเป็นดูฟาสตันคือตัวเนี้ย ซึ่งบางคนเนี่ยจะได้กิน หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือหลังอาหารเช้าเที่ยงเย็นนะคะ หรือบางคนอาจจะกิน สองสองสอง กรณีที่โปรเจสเตอโรนต่ำมากนะคะ แล้วก็มียาสอดช่องคลอดตัวนี้ที่ชื่อว่ายูโทรเจสแทนนะคะ ตัวนี้ที่เอาไว้สอดช่องคลอด ก็เป็นฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเหมือนกัน ของครูก้อยก็สอด หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เหมือนกัน กินก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะ ถึงแม้ว่าโปรเจสเตอโรนจะตกนิดนึงหมอก็ไม่ได้ up dose นะคะ เพราะหมอมองว่า แปดจุดห้า ก็ใกล้เคียง สิบ ก็ก็ไม่ต้องเพิ่ม เพราะว่าการเพิ่มโปรเจสเตอโรนที่ที่มากเกินไปหนึ่งคือจะเวียนหัวมากนะคะ จะเวียนหัวทำกิจกรรมอะไรแทบจะไม่ได้เลยนะคะ กับสองก็คือมันอาจจะทำให้ผนังแก่เกินไปกับวัยของตัวอ่อนที่กำลังจะเข้าฝั่ง เพราะมันแก่เกินมันจะไม่นุ่มนะคะ เขาก็จะไม่ให้โดสที่สูงเกินไป และปัจจุบันเนี่ยไม่มียาฉีดสะโพกแล้วที่เป็นโปรเจสเตอโรนที่เราเรียกว่ายากันแท้ง ปัจจุบันไม่มีแล้ว คือเมื่อก่อนที่เราทำเด็กหลอดแก้วกันเมื่อ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปีที่แล้วเราฉีดกันอ่ะ เราเข้าใจว่าตัวนั้นนะมันช่วยแบบอย่างดีอย่างหนักเลย เพราะว่ามันมีการฉีดใช่ไหมคะโดสสูง แต่จริงๆ พอ paper มันออกมานะปัจจุบันตัวนั้นไม่ได้ช่วย ตัวที่ช่วยคือ สอง ตัวที่ชูให้ดูเมื่อกี้ก็คือดูฟาสตันนะคะกับยูโทรเจสแทนสองตัวที่มี paper ออกมาว่ามีการช่วยเสริมโปรเจสเตอโรนได้จริงนะ